มุกไหมนิ้ง โอกาสสุดท้ายแล้วนะครับ
ไม่โกรธนะเราไม่โกรธอะไรนะ
ชอบผู้ชายคนนี้เปิดไฟไว้แต่ถ้าไม่ใช่ดับไฟ
ได้นะไม่โกรธนะ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ก่อนนะ
โอ้โห
ศึกสายเลือด
คือ
สองพี่น้องมุกกับไหมยังอยู่กับเรา ทีนี้นะฮะ ถามนิ้งดีกว่า นิ้งทำไมสุดท้ายตัดสินใจดับไฟ
ก็ เขาดูเป็นคนหัวร้อน
ครับ
แล้วเรารู้สึกว่าแบบเราก็เป็นคนใจร้อนระดับหนึ่งเรารู้สึกว่าคนหัวร้อนกับหัวร้อนมันอยู่ด้วยกันอ่ะมันจะแบบบ้านแตกอ่ะแล้วรู้สึกว่าอาจจะ
ครับ ครับ
ไม่เหมาะมั้งถ้าจะอยู่ในฐานะที่มากกว่าเพื่อนอะไรเงี้ย
เอาละครับมาเพราะนั้นก็เลยตัดสินใจดับไฟนะแต่ประเด็นก็คือว่า
ดีแล้วดีแล้วเพราะเราเป็นคนหัวร้อนอยู่แล้ว
หนุ่มโสดคนแรกของซีซั่น18 ตอนนี้เจอกับสองพี่น้อง ซึ่งแม่แย่งผู้ชายคนเดียวกัน เดี๋ยวผมจะแนะนำให้หนุ่มโสดได้รู้จักกับสองสาวโสดนะครับ
ครับ
ไหมทำธุรกิจส่วนตัวเป็นแบรนด์เกี่ยวกับครีมส่วนมุกพี่สาวก็ทำกับไหมนั่นแหละครับ แต่ผมเชื่อว่าหลังจากวันนี้น่าจะแยกธุรกิจกันแล้วไปเลยไหมมึงไปทำคนเดียวผมจะไปทำอย่างอื่น
ผมไม่อยากให้มีสงครามที่3อยู่บนเวทีนี้คือเอารับสองคนได้ไหม
ฮะ ไม่ได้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 
เอาจบเลย
คุณจะไปสองคนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นฟังคำถามจากหนุ่มโสดคำถามเชิญครับ
ก็เราเป็นคนที่ชอบอ่านปรัชญาตลอดนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเริ่มจากผมนะครับ
อ่ะ
I think therefore I am ถ้าเรามีสติตลอดเราก็จะมีตัวตนของตัวเรานะครับหมายความว่าอะไรก็คือแบบ
อ่า อ่า
ง่ายๆเราเล่นโซเชียลตลอดและเราเล่นจนที่เราลืมว่าเราเป็นมนุษย์เมื่อวานนี้โดมเข้าร้านโดมไม่คิด
อ่า
ชนประตูหัวชนประตูนั่นอะเป็นเด็กที่ไม่มีสตินะครับ
อ่า อ๋อคุณก็มีนั่นคือปรัชญาชีวิตของคุณคือเราต้องมีสติตลอด
ครับ
คำถาม
คำถามก็คือปรัชญาของเธอที่ใช้ประจำวันทุกวันนี้คืออะไร
ปรัชญาในการดำรงชีวิตคติประจำใจของคุณน่ะคืออะไรไหมอยู่ในตำแหน่งโพเดียมที่มาก่อนมุกนะครับไหมจะได้ตอบก่อนไหนเอาปรัชญาในการดำรงชีวิตของคุณมาดูหน่อยสิครับ
Mindset ค่ะ
ครับ
ทัศนคติค่ะ
ครับ
ต้องดีค่ะ ทุกอย่างก็จะดีค่ะ
โอเคปรัชญาชีวิตของคุณก็คือถ้าทัศนคติดี mindset ดีทุกอย่างดีหมด
ค่ะ
นี่คือไหมนะฮะเธอเชื่อเรื่อง mindset
ง่ายๆ
มุกแล้วครับปรัชญาในการใช้ชีวิตของคุณคืออะไรครับ
ใช้ชีวิตทุกวันให้เหมือนวันสุดท้ายค่ะ
อ๋อ คนหนึ่งเชื่อในเรื่องของ mindset อีกคนหนึ่งใช้ชีวิตเหมือนวันสุดท้ายเลยหนุ่มโสด โดมการตัดสินใจของคุณนี่ถือว่าเดือดซะยิ่งกว่าเดือดนะดับไฟหนึ่งคนพาอีกหนึ่งคนมาเจอเราคุณพร้อมไหมฮะ
พร้อมครับ
เชิญครับ มาถึงตรงนี้ต้องเชิญเลิฟกูรูบนเวทีด้วยเลยครับมาเชิญครับ
คนเชียร์เยอะมากเลยอะ
นี่คือคู่เดทคู่แรกในซีซั่น18 ของเรานะครับ พี่เลิฟกูรูครับอวยพรคู่เดทหนุ่มสาวหน่อยครับ
ก็ขอให้ทั้งคู่เนี่ยได้ทำความรู้จักกันนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันสามารถไปกันได้ก็อยากที่จะให้เป็นคู่รักที่น่ารัก อายุอาจจะห่างกันนิดหน่อยมันไม่
คุณฮะ ระหว่างอวยพรเนี่ยกล้องจับไปที่น้องสาวตลอดเลยครับ ส่วนน้องสาวยืนกอดอกเลยฮะ ขอให้น้องสาวนี่ก็อวยพรเหมือนกันขอให้พวกมึงเจริญฮะโอเค
เดี๋ยวไม่รู้ว่ามุกต้องหางานทำใหม่หรือเปล่านะ
แล้วก็น้องโดมก็พูดให้รู้เรื่องเนาะ เดี๋ยวให้พี่เขาสอนให้พี่เขาสอน
รู้เรื่องอยู่แล้ว ย้อนหลังก็รู้เรื่องอยู่แล้วเพราะแบบอยู่ในรายการมันก็อาจจะตื่นเต้นนิดนึงเราต้องพูดผิด
ตั้งใจจะสอนภาษาไทยเพิ่มเยอะ
โอ้ยน่ารักจ้ริงๆโอเค
โอ แต่ไอ้นี่ สอนเยอะนะไอ้ก็เป็นครูเหมือนกันนะ
โอ้
แล้วก็เดี๋ยวได้เล่นเซิร์ฟสเก็ตไงใช่ไหมอยากเล่นไหมคะ
โอเค ฮะ
คิดว่าเข่าจะแตกหรือเปล่า
แล้วแต่ผมสอนมวยก็ได้นะมวยก็
ฮะ
โอ้ยต่อยมวยโอเค
ง่ายๆ เซิร์ฟ safe
ค่ะ
นี่คือคู่เดทคู่แรกในซีซั่น18
safe กว่า
นะครับเพราะนั้นไปเดทกัน
ตาของฉันแล้วเราจับมือไปด้วยกัน หากใจว่ามันใช่ก็ไม่ต้องมีคำอธิบายจะเปิดใจให้เธอรู้ให้เธอมั่นใจว่า I love you
ถึงเธอจะเป็นใคร ก็แค่เพียงเราเข้าใจกันเท่านั้นพอ
โอเคไหมคะ
ก็โอเค โอเคก็แบบ ไม่หรอกก็เข้าใจเพราะว่าแบบบางคน
นี่ตื่นเต้นมากเลยดูตื่นเต้นมากจริงๆนะนี่แบบเปิดไฟเพราะว่าแบบ
แต่ ทำไมถึงเอาไว้ไฟเปิด
เพราะว่าตลก <laughs> ถ้าทางแบบอยู่ด้วยแล้วแบบน่าจะแบบว่าขำอ่ะ
ได้เล่นกีฬาอะไรปะ
จริงๆชอบกีฬานะอย่างแบบดำน้ำอะไรเงี้ย
เออ
แต่จริงๆชอบดูหนังมากกว่าถ้าแบบถามอะ Netflix ตลอดเวลาต
<laughs> ชอบดูผมก็เหมือนกันแต่แบบ
แบบเยอะมากดูแบบดูหนังเยอะมากยกเว้นเธอไม่ดู
หนังเหรอ เธอกลัวหนังผี
กลัวหนังผี
อ่ะสมมติว่ามีทีวีนะเราเล่นนะนี่เป็นแบบ in tech แบบ VTR 3 2 1
แม่มาถึงตรงนี้ก็ต้องมาอัปเดตเรื่องราวของพี่เลิฟกูรูของเราหน่อยผู้หญิงคนนี้ครับฉายาเมียยืนหนึ่งครับและรับคำขอโทษจากผัวด้วยเงินสดเท่านั้นโอ้
ค่ะ
เลิศมากเจ้าของวลีนี้
โห เรียกว่าเป็นไอดอลของบรรดาเมียทั่วประเทศอยากจะทำล็อกเก็ตรูปพี่ธัญญาแขวนแล้วเกินว่าโอ้โหถ้าฉันจะเป็นเมียต้องเป็นเมียอย่างพี่ธัญญาเลยต้องยกให้เป็นความสามารถเฉพาะตัวแล้วกัน
ความสามารถเลยนะคะ
คือทัศนคติมุมมอง
แต่ว่าเลิฟกูรูของเรานอกจากความสามารถเฉพาะตัวเสน่ห์เฉพาะตัวก็ต้องมีนะ
ต้องมีค่ะต้องมีผู้หญิงเรา
อันนี้แนะนำหน่อยครับว่าเสน่ห์เฉพาะตัวนี่เราจะเสริมจะเติมจะเพิ่มได้ยังไง
คืออย่างตัวเราเนี่ยอายุมันเยอะขึ้นทุกวันใช่ไหมคะในเรื่องของการดูแลทั้งผิวพรรณรูปร่างเป็นอาหารการกินการออกกำลังกายทุกอย่างเลยแต่สิ่งที่ขาดไม่ได้คือเรื่องกลิ่น กลิ่นนี้เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายที่ใครอยู่ใกล้เนี่ยก็จะรู้สึกว่า คนนี้ดูมีเสน่ห์
ว่าอย่างนั้น
อยากรู้ว่าเมียหลวงยืนหนึ่งมีเคล็ดลับยังไงต้องเป็นกลิ่นแบบไหนถึงจะแบบว่าสยบอยู่อย่างเงี้ย
งั้นขอดูเลยแล้วกันฮะ
ได้เลยค่ะ นี่เลยค่ะมาแล้วเคล็ดลับเลยค่ะมาดามฟินน้ำหอมที่เชื่อว่าใครหลายคนได้ลองต้องติดใจนะคะอย่างตัวแท้เองเนี่ยเริ่มแรกได้มาใช้น้ำหอมมาดามฟินแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นน้ำหอมของคนไทยทำไมมันถึงแบบฉีดแล้วติดทนนานแล้วกลิ่นมันเปลี่ยนไปตามเหงื่อของเราอะค่ะซึ่งวันนี้กลิ่นที่อยากที่จะแนะนำสวอนรุ่นนี้เป็นรุ่นที่เราร่วมคิดค้นกับน้องสายเจ้าของมาดามฟินค่ะ
โอ้
ซึ่งอันนี้ออกมาเป็นกลิ่นสวอนค่ะเดี๋ยวจะฉีดให้ดมนะคะ กลิ่นมันแบบมันใช่มากเลยอะผู้ชายฉีดได้นะน้าเน็ก
ฉีดแล้วเป็นหงเลยใช่ไหมคะ
ผู้ชายฉีดได้นะคะ
อ๋อกลิ่นนี้คือผู้ชายก็ได้ด้วยเหรอ
ฉีดได้เลย ได้ด้วยลองดมกลิ่นดูนะคะ
มันจะแบบว่ามันจะทั้งหวานละมุนก็ได้หรือว่าจะแบบว่าทรงพลังก็ได้
เห็นไหม ใช่ ถูกแล้วต้องบอกว่า
อันนี้ในฐานะผู้ชายโดมใช้คำว่ากลิ่นดูน่าอร่อยมาก
เออ
นะ
กลิ่นดูแบบ
ใช่ค่ะ
กลิ่นอร่อยเลยอะ
กลิ่นน่ากินมาก
รุ่นนี้ไปไกลถึงจักรวาลคืออแมนด้าเอาไปใช้ตอนที่ เขาไปประกวด Miss Universe แล้วโอลิเวียได้กลิ่นเขาก็เลยเอาไปใช้ด้วยแล้วก็มีอีกกลิ่นหนึ่งนะคะสำหรับเซตนี้นะคะอันนี้เป็นรุ่น V ค่ะอันนี้เป็น V Go นะคะรุ่นนี้เนี่ยฉีดแล้วจะมีความรู้สึกว่าสง่างามไฮโซ
ไป
สามารถออกงานกลางคืนได้
ทำไมเราต้องสง่างามอย่างเดียวเราต้องสง่างามแบบอร่อยด้วย
ต้อง ถูกต้อง
เออ
ยังไม่หมดนะคะ
ยังไม่หมด
ยังมีรุ่น V อีกรุ่น V อันนี้เป็น Rose Gold นะคะรุ่นนี้พอฉีดแล้วมันจะมีความไฮโซที่ปนกับความเป็นคุณหนูหลายๆคนอาจจะคิดว่าอ้าวดิฉันอายุตั้งขนาดนี้อยากเป็นคุณหนูแล้วอ้าวบางอารมณ์ก็อยากเป็นคุณหนูเหมือนกันนะคะต้องบอกว่าเซตนี้นะคะเราจะมีน้ำหอมทั้งหมด3ขวดโปรนี้สุดคุ้มนะคะเท่านั้นยังไม่พอยังมีโลชั่นดอกไม้หลอดใหญ่แบบนี้อีก3หลอด
ฮะ
ยังไม่หมดค่ะยังมีครีมอาบน้ำแบบนี้ซึ่งเป็นครีมอาบน้ำ3หลอด
ครับ
เซตนี้นะคะวันนี้9ชิ้นด้วยกันทั้งหมดค่ะคุณผู้ชมค่ะอยากให้เตรียมมือถือรอไว้เลยนะคะสามารถ add ไลน์ได้นะคะที่ตัว @ นะคะฟิน3หรือว่าโทรไปที่หมายเลข 021146466 นะคะ 9 ชิ้นเนี่ยถ้าเกิดว่าไปซื้อปกตินะเกือบ 8,000 บาท แต่ว่าวันนี้ค่ะ จ่ายเพียง 1,990 บาทเท่านั้นนะคะ ได้รับไปหมดเลย ส่วนตัวโลชั่นดอกไม้นะคะบำรุงผิวด้วยนะคะ แล้วก็สามารถกันแดดไปในตัวด้วย กลิ่นสวอนรุ่นสวอนรับรองว่าใช้แล้วติดใจแน่นอนทุกคนสาวๆทุกคน
อยากให้สาวโสดได้ลองใช้
ใช่
เราได้กินแล้วเรายังรู้สึกแบบโหสดชื่นมีความสุขเลยรับรองว่าเดินผ่านผู้ชายผู้ชายต้องอยากแบบอยากรู้จัก
ถูกต้อง
เอางี้ให้พี่ธัญญาย้ำโปรอีกทีฮะเพราะว่าโปรน่าสนใจมาก
ค่ะย้ำกันเลยนะคะว่าวันนี้โปรโมชั่นสุดพิเศษนะคะ มีน้ำหอมทั้งหมดเนี่ย3ขวด 50 ml Swan V Gold V Rose Gold นะคะเท่านั้นไม่พอโลชั่นดอกไม้แบบนี้หลอดใหญ่อีก 3 หลอดนะคะ แล้วก็มีครีมอาบน้ำนะคะ เป็นกลิ่นคลาสสิกของมาดามฟินนะคะ ทั้งหมดนี้ 9 ชิ้น ปกติเกือบ 8,000 บาท วันนี้ไม่ต้องจ่ายนะคะ จ่ายเพียง 1,990 บาทเท่านั้นได้รับหมดนี่เลย add ไลน์ไปที่ SI Fin 3นะคะ หรือว่าโทรไปที่หมายเลข 021146466 ค่ะ
เอาละครับวันนี้เป็นเกียรติกับพวกเราเหลือเกินนะครับ เลิฟกูรูของเราวันนี้นะฮะมาเยี่ยมเยือนในวันเปิดซีซั่น18 นะครับ คุณธัญญาธัญเรศครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับซีซั่น 18 ของ Take Me Out Thailand เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ 16 สาวโสดใหม่ยกเซตวันนี้เรียกว่าบอกเลยว่าเป็นวันสำคัญ แต่เราก็จะอยู่กันแบบปลอดภัยกันทุกฝ่ายนะฮะ Social Distancing นะครับ แล้วก็ความสนุกแบบนี้กลับมาทุกสัปดาห์คุณผู้ชม และย้ำเหมือนเดิมนะครับว่าคุณผู้ชมสามารถมาเป็นส่วนหนึ่งกับเรานะครับ อยากมีแฟนสแกนเลยครับที่ QR Code มุมจอตรงนี้นะฮะ และที่สำคัญถ้าเกิดไม่ได้ดูสดๆนะครับ ดูย้อนหลังได้นะครับ เรียกความสนุกกลับมาได้ที่ youtube.com/tvthunderofficial
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะต้องขอขอบคุณเครื่องสำอาง MTI ด้วยนะคะ ที่เนรมิตสาวสวยของเราสวยกันทุกคนเลย
และสัปดาห์หน้านะครับ ความสนุกที่เดียวในประเทศไทยแบบนี้กลับมาแน่นอน Take Me Out Thailand หนุ่มโสดคนต่อไป
ครับผมเฟรมชิชานนท์ศรีประสิทธิ์นะครับไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องร้ายๆอะไรมาก็ตามนะครับแต่ต่อจากนี้ไปขอให้รอยยิ้มของผมเป็นความสุขให้คุณนะครับ
ถ้าไม่อยากเล่นกับแมวกับหมามาเล่นกับหนูก็ได้
ว้าว
ระวังลื่นนะคะหัวใจละลายอยู่ตรงนั้นแล้ว
เป็นไงเป็นไง
ชอบลักยิ้มเหรอพ่อก็มีลักขโมยเรานะ
เมื่อกี้เรียกตัวเองว่าอะไรนะฮะ โอ้ยก็น่ากลัวเลย